โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาที่ไหน
มาชุมพร
พัก
มาใช่
ไม่ไม่ได้พักค้างคืนนะ
พักผ่อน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 ใช่
พักผ่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อที่จะแบบอ่าคลายเครียดในการขับ
อ่า
ขับรถประมาณนี้
ถูกถูกยืดเส้นยืดสายนิดนึง
ยืดเส้นยืดสาย
อ่า
ก็พอดีเราต้องมาถ่าย music อันนี้ป่ะ
เออ music music
music อ่าอ่าเงือกทอง <laughs> ถุย <laughs> ไม่ใช่นะฮะเราจะมารับประทานอาหาร
ใช่
จะเป็นร้านไหนนั้นนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันแล้วกันเนาะ
อ่าใช่ใช่
ไป นะครับโอเคครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปร้านอาหารกันนะครับ
อ่า
เพื่อนๆครับร้านอาหารนะครับที่ทาง พรรคพวกแนะนำมานะครับก็จะอยู่ติดชายหาดนะครับแถวนี้เขาเรียกว่าชายหาดอะไรนะครับ หาดทรายลีนะครับหาดทรายลี นี่ครับชื่อชายหาดเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่าครับ
เดี๋ยวเรามาหานางเงือกหน่อย
มาหานางเงือกนะครับนี่ครับ นี่หาดทรายลีนะครับ ครับ อันนี้เหรอ นี่ครับร้านนี้เลยนะครับติดชายหาดเลยนะครับนี่แวะได้เลยแวะเลยไปไป
เรา
นะเราต้องแวะกันหน่อยละ
ต้องแวะต้องแวะ
นี่ครับ
เขาบอกถ้าไม่แวะมาไม่ถึงนะ
ใช่ครับนี่เข้าเลย โอเคนะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็นะครับลงมาจากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราอยู่ที่ร้านภราดรนะครับประมาณนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับโอ้ยวันนี้ลมนะครับบรรยากาศดีๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวหาโต๊ะก่อนสักครู่ นี่ครับก็ อย่างว่านะฮะ โหลมแรงมากเลยอ่ะดูดิดูคลื่นดิ เราจะพักนะครับเพื่อพักรับประทานอาหารสักครู่นะครับแล้วก็จะ เดินทางกลับไปที่กทมนะฮะประมาณนี้นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับ นี่ครับถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันก่อนครับ ตรงนู้นน่าจะเป็นเกาะเสม็ดนะครับประมาณนั้น นี่ครับโอ้บรรยากาศดีมากครับลมเย็นนะครับลมเย็นนะครับ นี่ครับกำลังเลือกเมนูอยู่นะครับนี่ครับเมนูอะไรครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ
อ่าดูเลยครับดูเลยครับ
เมนูเยอะมากครับนี่ครับ นี่ครับชื่อร้านอาหารนะครับ นี่ครับร้านนี้เลยครับติดชายหาดนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆร้านนะครับเพื่อนๆก็ลองนะครับดูแล้วกันถ้าได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับผมก็จะให้ดูเมนูนะครับ เยอะมากเลยประมาณนี้ อ่าก็เดี๋ยวเราจะสั่งส้มตำนะครับข้าวเหนียว
เออไก่ย่าง
<laughs> โอเค ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับมายันนี่นะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเรา
ชอบมากอะ
ไม่ได้
อาบน้ำมันเหม็นน้ำ
มันไม่ใช่ที่อาบน้
หนูทำเหรอ
ใช่
ครับพี่ผมขอเลขบัญชีได้ไหมพอดีมันไม่มีคนอยู่บ้านอ่ะเดี๋ยวจะให้ฝากไว้
เรื่องของฉัน
ป้อมหน้าสุดเลยครับ
ำ
ตามข้าวด้วยดิมันต้องกินกับข้าวเร็ว
ไม่เอาอ่ะ
นี่ครับเพื่อนๆครับ ปูนะครับเป็นปูม้าสดๆนะครับที่เอามาเป็นผัดผงกะหรี่เดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ
อ่ะ
หวานมากอ่ะสด
ดี
คือปูสดอ่ะ เราทานเข้าไปนะครับ เราจะรู้สึก ถึงความหวานของปูเลย
ลุงหยองอร่อยไหม
อืมอร่อยครับ อืม หวานมากเนื้อเนื้อหวาน
หวานไหมคะลุงหยอง
หวานค่ะหวานมากเลยอ่ะ อืม
ปลาปลาเขาปลาแบบนี้
หวานมากๆครับ เนี่ย
นี่ปลาอะไร
ปลาพง
เหมือนขนมไหมคะลุงหยอง
สุดยอด เหมือนมากค่ะ อร่อยมากเลยนะครับ สุดยอดจริงๆบอกเลย อุ้ย